พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
อ่ะระเบิดเที่ยงแถวตรงกลับมาแล้วครับผมแหมมาสรุปอีกทีว่าใครมีระเบิดมากสุดครับ วันนี้สาวสวยของเรานะครับ น้องซีน 6 ลูก รองลงมาน้องก๊อฟ3ลูก 2 ลูกมี 3 ท่านมีคุณแท่งคุณรอนและคุณเมย์นะครับ 1 ลูกก็มี 3 ท่านครับ คุณโหน่งคุณตั๊กและน้องกัจจัง ขอบคุณครับ
โกแก่พลัส ลูกบิดประตู RMI ครีมทาส้นเท้า 91E โกแฮ 35 ปีเซ็นทรัลแอร์ ขนมโอเคทินบิสกิต ฟิล์มกรองแสง 7N แว็กซี่ ลามาโซนครีม ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ยาน้ำวีกิฟ แสงอุดมโคมไฟ เครื่องครัวสมาย นมข้นตราพาเลส วูดเวิร์ดไกด์วอเตอร์ ร้านอาหารและกาแฟแบล็คแคนยอน โออิชิกรีนที ฟิล์มกรองแสง 7N สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้ก ครีม 91E ลามาโซนครีม ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาเครื่องหนังแว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ขนมโอเคทินบิสกิต เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือโกแก่พลัส ยาวีกิฟ ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ เครื่องครัวสมายบายสตาร์เวลคุ้มค่าคู่ครัวคุณ แสงอุดมไลติ้งศูนย์รวมโคมไฟครบวงจร นมข้นหวานและนมข้นจืดตาพาเลส ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่ โออิชิกรีนที 35 ปีเซ็นทรัลแอร์ วูดเวิร์ดไกด์วอเตอร์ยาบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสำหรับลูกน้อย ร้านอาหารและกาแฟแบล็คแคนยอน 7-Eleven โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลสมูทตี้ ธนาคารพงสวรรค์มุ่งมั่นให้ท่านมากกว่า ช่วงโดมระเบิดเรามีแผ่นป้ายอยู่ 18 แผ่นป้าย ส่วนด้านหลังแผ่นป้ายจะมีรูปหน้าของผู้เข้าร่วมแข่งขันตามจำนวนลูกระเบิดที่แต่ละคนเปิดได้ในช่วงที่แล้ว โดยเราจะมีสลักอยู่ 5 หมายเลขให้ผู้เข้าโดมได้เลือกใครที่เข้าโดมคนแรกและโดนแป้งเกมก็จะจบทันที แต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่โดนก็จะต้องออกมาเปิดแผ่นป้ายต่อไป จนกว่าผู้เข้าร่วมแข่งขันคนใดคนหนึ่งจะโดนแป้ง ส่วนแขกรับเชิญถ้าไม่โดนแป้งก็รับไปเลยทองคำมูลค่า 10,000 บาท
คุณโหน่งนะครับ
เชิญครับ
อะไรดี
โอเค
โอเคเทนบิสกิตเป็นของใครนะครับ
ครับน้องซีน
ก็คงเป็นหนูแล้วหนูว่านะ
มาอยู่อย่างนี้เลยเราอ่ะ
มาดูนะครับมาลุ้นนะครับผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
เป็นใคร
ว้าย
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
หนึ่ง 2 เอ้ย
ตุ้มหัว
น้องซีนะครับ
หมายเลขอะไรครับ1 ถึง 5
อะไรดี
3
3อ้าว สลักหมายเลข3พร้อมนับพร้อมกันนับ
หนึ่
1
ง
2 3 เอ๊บ เลือกต่อเลยครับน้องฟินอะไรดี
เอา Black Canyon Coffee ค่ะ
แบ็คแคนยอนคอฟฟี่นะครับ
ลุ้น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 
ลุ้นนะฮะว่าผู้หญิงผู้ชาย
อะไร
ผู้หญิงผู้ชาย
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่กอล์ฟ
ผมตั้งขนาดนี้
ครับผมจะเป็น
พี่กอล์ฟพี่กอล์ฟ
โอ้ย
ใคร
1 2 3สลักหมายเลขอะไรครับ1 2 4 5อะไรดี4นะครับเชิญครับหมายเลข4คุณก๊อฟเชิญครับ
โดนเถอะว่า
คุณก๊อฟจำได้หมายเลข4 4 4 4
เนี่ยเตรียมแป้งแล้วเนี่ย
4นะครับ
นับ
1 2 3ไป up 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 คุณก๊อฟเลือกต่อครับอะไรด
ถอยหลังเลยคีรับ
คุณก๊อฟ
โกแฮครับ
โกแฮนวัตกรรมล่าสุดของเส้นผมนะครับมาลุ้นกันนะครับโกแฮ
ได้ตัวเองอีกทีนะให้ตัวเองเข้าไปอีกที
ผู้หญิงผู้ชาย อึด โอ้โห หนึ่งสองปึ๊บ คุณรอนเลือกครับตอนนี้สลากเหลือ1 2 5อะไรดี
รู้ได้ไง สองโดนเหรอ เดาเอาไว้ สอง
2นะครับคุณรอนมั่นใจว่าเป็น2นะครับตอนนี้น้องซีนภาวนาบอกพี่รอนโดนไปเลยเถอะ
สอง
สลากหมายเลข2น้องรอนจะโดนหรือไม่โดนนับพร้อมกันนับ1นับ นับ 1 1 1
เดี๋ยวก่อนมองทางไม่เห็น จุงด้วยจุงด้วย
อ้าวมาดูเฉลยกันนะครับมาดูเฉลยกันนะครับว่าหมายเลขอะไรนะครับ เฉลยนะครับหมายเลข อ้าวนี่คุณรอนก็โดนแป้งไปนะครับผมแหมสนุกสนานกันนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมไปงานนี้ครับหม่ำเท่งโหน่งเฟสติวัลครับเขาบอกเป็นมหกรรมความตลกต้อนรับปี 2556 นำทีมโดยแก๊งสามช่าหม่ำเท่งโหน่งตุ๊กกี้ส้มเช้งและคุณพันธ์นะครับ
ครับ
ไปกันพร้อมทั่วประเทศไทยนะครับผมอ่ะก็ไปเที่ยวงานกันได้นะครับหม่ำเท่งโหน่งเฟสติวัลนะครับ
ภาพน่ารักน่ารักคุณพันธุ์ผู้แตก พูดถูก
อยากดูยังครับ ถ้าอยากดูแล้วไปชมภาพน่ารักน่ารักกันเลยครับ
เฮ้ยจ่านง
ภาพน่ารักวันนี้เนี่ยมาดูจ่าเท่งจ่าโหน่งมีเรื่องกันเหมือนเด็กเลยครับ
นั่งนั่งนะ
ดูสิครับมีกัดหูกันด้วย
เมาแล้วไปเมาแล้วกลับไปนอน อะไรควักอะไร
แหมดูแล้วเนี่ยก็น่ารักดีนะครับ
ว้ายิงทิ้งยิงกว้างเงี้ยนะฉันว่านะมีงานวัดที่ไหนแกไปซ้อมยิงพวกไอ้ยิงตุ๊กตายิงเอาตุ๊กตาเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรเนี่ย
มึงเฮ้ยอะไร
กันหานี่หักกันหานี่หักครับ
ไส้แตกแล้วมึงอะ ดูนี่
คุณสองคนต้องเรียกเขาว่าผู้หมวดดินปืน
หมอจ๋าหมอจ๋าอยู่ไหน
หมอลำเภาไม่อยากไปกินข้าวกับยูทั้งสองคนไง
แล้วรู้ได้ไง
หมอลำเภาเนี่ยอาจจะหิวอยู่ก็จริงนะแต่ว่าสีหน้าตอนนี้เหมือนมีอาหารหมาอาหารแมวมาวางอยู่ตรงหน้ากินไม่ลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแซมจะมารายงานตัวที่ค่ายกระสุนดินดำนี่แหละ
รูปภาพไปแล้ว20,000บ้าไปแล้วหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรกับรูปฉันไม่ทราบ คุณดูภาพนี้แล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เพราะว่าดวงจิตของคุณเนี่ยมันหยาบมากคนที่ดิบเถื่อนใจต่ำหยาบช้าเนี่ยมักจะมองภาพนี้แล้วไม่เข้าใจอะค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
รักที่ฉันรู้คือเธอได้เปลี่ยนชีวิตและไปถึงหัวใจได้เปลี่ยนวันนี้ทั้งโลกทั้งใบอ่อนโยนไปด้วยการกอดนะเธอและคนเดียวคือเธอต้นเหตุวันนั้นคนคนเดียวคือเธอมาทำให้ฉันล่องลอยละเมอ คิดถึงเพียงแต่เธอ